ใครที่ดูรถนะคะ SUV นะคะ ตอนนี้มาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นตัวรถ Mazda นะคะ Mazda CX-8 เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เบนซิน 2.5 ข้อมูลนะคะ ตอนนี้ตัวรถนะคะ จะจดทะเบียนปี 20 นะคะ ตัวข้อมูลรายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เปิดปิดออโต้นะคะ LED ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะมีเรดาร์นะคะ กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าตัวรถนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ sensing ที่ไม่ให้ออกนอกเส้นทาง ตัวนี้ก็คือเรดาร์ของตัวที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวข้อมูลรถนะคะ ตัวรถบอดี้สีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ตัวหลังคาดำด้วยนะคะ ตัว SP ตัวท็อปเลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวนี้จะได้แม็กขอบ 19 นะคะ แม็กขอบ 19 แล้วก็รายละเอียดตัวยางก็ยางด้วยปี 24 ด้วยดอกเต็มๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เหมือนเจ้าของเขาไปทำโช้คเปลี่ยนมาใหม่ มันจะนุ่มกว่าเดิมด้วยนะคะ ขับสบายด้วยนะคะ ตัวบอดี้รถสีขาวนะคะ เดี๋ยวลองมาไล่ดูก่อนเนาะ ตัวรถจดทะเบียนปี 20 นะคะ ของเรามีการันตีตัวถังนะคะ ตัวถัง 100% นะคะโครงสร้างนะคะ เลขไมล์สามารถเช็คประวัติศูนย์จากทางเราได้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเป็นออโต้นะคะ เป็นออโต้ด้วย อันนี้จะเป็น 6 ที่นั่งนะคะ ดูรายละเอียดได้เลย ตัวนะคะ ตัวรถนะคะ หลังรถนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝาท้ายเดิมเลยนะคะ แต้มสีโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ดูได้เลย แต้มสีโรงงานอยู่ครบ บอดี้สวยนะคะ อันนี้คือบอดี้แบบสวยเกือบ 90% ของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเป็น 6 ที่นั่งนะคะ เบาะข้างหลังนะคะ ไม่มีติดโทรมนะคะ ดูได้เลย หลังคาสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว รายละเอียดตัวเลขไมล์ก่อนนะคะ ตัวนี้กุญแจนะคะ กุญแจก็จะเป็น keyless นะคะ ใช้เปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูภายในก่อน ตัวเบาะนะคะ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะ เกียร์นะคะ เกียร์เป็น CVT ตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.5 ภายในไม่มีติดโทรมนะ คอนโซลสวยนะคะ ดูได้เลย นี่ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ sensing ก็คือไม่ให้ออกนอกเส้นทาง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเลขไมล์กันก่อนนะคะ เลขไมล์ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะ แต่มีประวัติเข้าศูนย์ของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน แล้วก็มี i-stop นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนกับอีก 7,000 นะคะ มีกล้องนะคะ กล้อง 360 องศาเลย นะคะ เบาะไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลัง เบาะหลังตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน เบาะหลังเขาก็จะพับนะคะ เดี๋ยวเรามาดู พับเป็นองศานะคะ พับเป็นองศาแบบนี้เลย ตอนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ตัวรถนะคะ699,000นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะนะคะ เบาะเราเดี๋ยวเราพับเบาะให้ดูนะคะ เบาะเราสามารถพับแล้วก็เดินเดินข้างหลังได้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นองศาประมาณนี้นะคะแอร์นะคะ อุณหภูมิปรับตรงนี้ได้เลย นะคะบอดี้รับประกันบอดี้สวยนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมกันก่อน ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวรถ ดูได้เลยเนี่ยแต้มสียังอยู่ครบไปเลยนะคะ รับประกันคันนี้สวยกริบเลยนะคะ นี่ห้องเครื่องสวยๆนะคะ หน้าสวย โลโก้สติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะคะ มอกครบกันความร้อนนะคะครบ นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2.5 Skyactiv แล้วนะคะ สวยกริบเลย รถบอดี้เดิมนะคะ รับประกันโครงสร้าง 100%เลยนะคะของเรา น้ำมันไม่มีซึมนะคะ รถมีประวัติเข้าศูนย์ตรงตามระยะเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ราคานะ ราคาจะบอกว่าเราปรับนะคะ ปรับลงจากเดิมนะคะ เยอะเหมือนกัน ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตัวรถนะคะ อยู่ที่600,000นะคะ 699,000ใครหารุ่นนี้อยู่น่าจะไม่นานด้วยสีขาวด้วย หลังคาดำยังไงทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ